หารส่วนตำบลบัวโคก ใส่บริการทีมงานเทพทัพหลวงบังที่3
ครับหมู่ 8 นะครับผม
ชุดประดับเริ่ม
งามพออยู่
รองเอียงรองสมสิทธิ์
สุดยอดเลยแหละ
หางเครื่องขนาดย่อม
มากันสองคนปัตยานอย่างนี้เนี่ยลองสองลองเลย อย่าให้จับกันนะครับอย่าให้คูกัน
ถือกันครับวันง่วงงามครู หางเครื่องวัฒนธรรมเอาเสียงครู
โอ้ยทำไมน้อง ห้องขึ้นน้องป่า
นะ
ว้า โอ้ยนะขลังงามแฮะ
โอ้ยงามงามงาม
โอ้
ชุดประดับเน่งน้ำใช้อีสานสวยงามเหลือเกิน
ปรบมือนะครับผมโอ้โหสวยงามครับผม
ปรบมือให้กับท่านรองสมสิทธิ์และก็ท่านรองเอกครับงานนี้ส่งเข้าประกวด โอ้หลอดแสงสี จวด
ขอให้ทีมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกเทพทัพหลวงจงโชคดี3 2 1ไป
ไป
แบบไหนแบบไหนเทพทัพหลวงแบบไหนแบบไหนแบบไหนไปอันลาดนะครับ โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าต้นเตนต้นเตนเราไปเลยนะครับ โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า ใจสิขาด
คุยกันเอาเองนะครับคณะผู้บริหาร
พอบ่อยลำลูกพอบ่อยลำ
อย่าลำ <laughs> ให้ดูดนม
ล่างไปลูกล่างไป
คนดีก็มา